สวัสดีปี 2024 ค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอมาอวดปฏิทิน Salmon Phone นิดนึงค่ะ มาแจกให้กับลูกค้าช่วงปีใหม่นี้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็มาแพ็คเป็น iPhone 15 Pro ค่ะ มาดูกันนะคะว่าลูกค้าได้อะไรกันไปบ้างสำหรับปีใหม่นะคะ ก็มีโปรโมชั่นใหม่ค่ะ เปิดผ่อน 100 รับส่วนลดไปเลย 500 บาทนะคะ ใครอยากได้ส่วนลดนะคะ สนใจเป็นผ่อนไปใช้ไปหรือผ่อนครบรับของนะคะ ก็ได้ทั้งคู่เลยนะ พี่คะแล้วถ้าเกิดอยากซื้อสดเนี่ยมีไหมคะ แล้วได้ของแถมหรือเปล่า ซื้อสดก็มีนะคะ ทุกคนลูกค้าสามารถทักถามแอดมินหรือว่ามาซื้อหน้าร้านได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ของแถมแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าผ่อนไปใช้ไปก็ได้ของแถมเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วถ้าสนใจผ่อนล่ะ ต้องใช้บัตรเครดิตหรือเปล่า ร้าน Salmon Phone ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะคะ ทุกคน เนี่ยแหละข้อดีของร้าน Salmon Phone ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถผ่อนได้นะ สนใจผ่อนเนี่ยก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์สอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะ ทุกคนช่วงเนี้ยแอดมินอาจตอบช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่งยอดเยอะมากๆเลย ตอนนี้ลูกค้าเราเนี่ยมากเป็นเท่าตัวเลยค่ะ ทุกคนมากกว่าปีก่อนๆเยอะมากๆเลย ตรงเนี้ยต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ แต่บอกได้เลยว่าใครที่สนใจผ่อนนะคะ ก็ต้องผ่อนกับ Salmon Phone เท่านั้นนะ ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิต ผ่อนกับ Salmon Phone เลย